สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมในเกม Minecraft นะฮะ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่ในแมป Diversity 1 นั่นเองนะครับผม ก็ ครั้งที่แล้วนะฮะเรา เล่นในส่วนของ Labyrinthine เรียบร้อยแล้วนะครับผม วันนี้นะฮะเราก็จะมาเล่นในส่วนของ Dropper นะครับผมก็คือการลงไปนั่นเองนะครับผม ซึ่งก็ถ้าเกิดใครที่ติดตามผมนะฮะ ก็จะรู้ว่าผมเป็นคนที่เล่น Dropper มาก่อนนะครับ เล่น Dropper มาเยอะมากเลยเนาะ โอเค ด่าน Dropper ก็คือสีน้ำเงินนั่นเองนะฮะ โอเค เริ่มมาก็ไม่มีอะไร นี่คือหมู่บ้านนะฮะ แล้วก็มี NPC อยู่หนึ่งตัวนะครับผม <coughs> โอเค ขออภัยนะครับ และนี่ก็จะมีบ้านนะฮะ ซึ่งก็ Return to Hub เราจะไม่กดนะครับผม โอเค นี่คือ Dropper อย่างนั้นใช่ไหม โอเค เดี๋ยวผมขอปรับตัว Render Distance นะฮะ เป็น 14 15 16 ชั้นแล้วกันเนาะ เพื่อเราจะได้เห็นแมปข้างล่างนะฮะ โอเค อ๋อ ลืมปิด คลาวด้วยนะฮะ จะช่วยได้เยอะ โอเค ลุยกันเลยครับผม มีเดทเขาขึ้นด้วย โอ้โห ผมบอกได้เลยนะฮะว่า มันเป็นอะไรที่ easy มากครับผม อะไรเนี่ย ยังไม่ เฮ้ย ผมมีประสบการณ์การเล่น Dropper แล้วนะ เฮ้ย มันง่ายฮะ easy ผมบอกเลยฮะ เป็นยังไงล่ะครับ ตายนะฮะ เฮ้ย เราเป็นผู้ที่แบบมีประสบการณ์การเล่น Dropper มานะเฮ้ย เราจะมาตายแบบนี้ได้ยังไงกัน นี่ไงฮะ เมื่อกี้แค่ขำๆนะฮะ ไม่มีอะไร ก็มีหัวสตีฟ แล้วก็มีป้าย J พิมพ์ไว้ก่อนนะ J โอเคครับ ด่านต่อไปนะฮะ อะไรเนี่ย Return to Hub นะครับ ข้างบนนี้ก็ เป็นบ้านของ Witch นะฮะ ซึ่งก็ไม่มีอะไร น่าจะลงไปทางนี้ โอเค ไปกันเลย โอ้โห ด่านนี้ easy ครับผม เทคเดียวผ่านครับ E นะฮะ J E โอเค ซึ่งไออักษรข้อความนั้นผมรู้แล้วแหละว่ามันคืออะไรเนาะ นี่เป็นด่านหิมะนะฮะ โอเค ผมรู้แล้วฮะ เส้นทางของชัยชนะ โอ้โห easy อะครับ โอ้โห มันง่ายอะทุกคน S J E S โอเค ผมรู้แล้วนะฮะว่า ไอตัวอักษรพวกนี้คืออะไร ผมยังจะไม่เฉลยก่อน อะไรเนี่ย ผมจะยังไม่เฉลยนะฮะว่า ความหมายของมันคืออะไร Return to hub ไม่ เราจะไม่ return เด็ดขาด นี่คือด่านที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ โอ้โห easy อะครับ ก็ easy อะครับ โอ้โห P S P ก็เทคเดียวผ่านนะครับ โอ้โห เป็นพีระมิดหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ Return to Hub โอเค เราไม่สนใจตัว Return to Hub นะฮะ โอเคครับ คนเรามักจะพลาดกันแค่ครั้งแรกนะฮะ เหรอ คนเรามักจะพลาดแค่ครั้งแรก เดี๋ยวนี้ เฮ้ย ให้ฉันผ่านสิเฮ้ย โอ้โห ต้องใช้ทักษะการเคลื่อนไหวสูงนะฮะ โอเค ไม่เป็นไร ยังติดขอบอยู่ เดี๋ยว อะไรเนี่ย เดี๋ยว อุ้ย เอาละครั้งแรกฉันผ่านมาได้ไงเนี่ย นี่เรียบร้อยครับผม ขอแค่เรารู้ทริคนะฮะ เราก็สามารถผ่านได้แล้วครับผม เดี๋ยว ได้สไลด์มาคืออะไร E J A S P E ซึ่งเราก็ตายไปแค่13ครั้งแล้วนะฮะตอนนี้ โอ้ นี่คือสตรองโฮนะฮะ ซึ่ง น่าจะเป็นหลุม โอ้โห อะไรเนี่ย มันอะไรเนี่ย อุ้ย โอ้ ไม่ตายเว้ย เมื่อกี้ผมเห็นทางนี้ เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย โอ้ ฮ่าฮ่าฮ่า โอเคครับผม โอ้โห เอ๊ะเมื่อกี้เรารอดได้ไง อะไรยังไม่ผ่านตรงนี้กันเนี่ย อะไรวะเดี๋ยวก่อน20แล้วนะ21แล้วนะ เฮ้ย ผู้เชี่ยวชาญด้าน dropper เฮ้ย ผู้เชี่ยวชาญด้าน dropper ไม่ใช่เหรอผมอะ เฮ้ยนี่เราเล่น dropper มา หลาย map แล้วนะ ค่อยๆลงแล้วกันเนาะ <laughs> โอเค โอ้โห ต้องตรงกลางจริงๆนะ รีบรีบเกิน โอเคเรียบร้อย โอ้แหม่ก็ easy ครับโอ้โห R นะ J E S P E R Jasper โอ้อันนี้นรกนะฮะ มันช่างร้อนเหลือเกิน โอเคน่าจะลงทางนี้แหละ โอ้โห โอ้โห นิดเดียวเลย เอาเฮ้ย โอ้โห นายติดไฟไม่ได้นะนาย โอ้โห ตาย30แล้วนะฮะจังหวะนี้31แล้วครับ ผู้เชี่ยวชาญด้าน dropper เฮ้ย โอ้โห สวมวิญญาณคนเล่น dropper อุ้ยอุ้ยเอาไว้ โอ้โห ไม่พ้นจริงนะฮะ รู้สึกถึงความร้อนแรงของไฟนะฮะ ที่มันกำลังเผาผลาญผม โอ้โห โอเค ผมรู้แล้วนะผมควรจะไปทางไหน เอาไป ตายเลยเหรอ เมื่อกี้น่าจะเป็นบั๊กนะฮะ ตกลงไปแล้วไม่ตาย โอ้โห เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย เฮ้ย จะ50แล้วนะเฮ้ย เฮ้ยจะ50แล้วนะเฮ้ย เฮ้ย เซียนดอปเปอร์ จะ50แล้วนะเฮ้ย เฮ้ยเซียนดอปเปอร์ มันเห็นมันไฟมันบังอะ แล้วมันมองไม่เห็นข้างล่างอะ แย่จริง อะไรเนี่ย50แล้วนะ น้อย ฉันยังไม่พร้อมเลย ขอบสุดก็ไม่ได้ โอ้50 54ครับ ไปเรื่อยๆฮะ โอ้โห ถ้าเป็นแบบเก่าๆนี่ผมตายเป็นแบบ ตายเป็นร้อยครั้งอะผมอะ มันติดติ่งตรงนี้จริงๆนะ ยังไงมันก็ไม่พ้นอะตัวเนี้ย โอเคครับผ่าน ก็ง่ายอะครับD N G E S P E R N Jasper D N คุณไหมฮะว่าชื่อนี้คือ อะไรเนี่ย โอเค เทคเดียวผ่านเอาใหม่ โอเคเอาใหม่นะฮะ Jasper DN นะครับคุณไหมฮะ Jasper N ชื่อนี้นะฮะ เป็นชื่อของคนที่สร้างแมป Dropper นะครับผม ซึ่งก็ เป็นคนที่ทำแมปเกี่ยวกับ Minecraft เป็นแมป Dropper ตั้งแต่สมัยโอ้โหนานๆนะ สมัยเก่ามากนะฮะ ตั้งแต่ช่วงที่ Minecraft ออกมาใหม่ๆเลยนะฮะ เป็นคนที่แบบ เก่าแก่มากนะครับผม Jasper DN นะ ก็โอเค โอ้นี่คือ The End Return to Hub ไม่ อะไรเนี่ย โอ้โห โอเคครับ ผมรู้ละ โอเคฮะ ปัญหาคือเราจะผ่านรูตรงนี้ได้หรือเปล่า รู้ต้องกลับ ผมได้ยินเสียงกระพือปีก พอผ่านรูตรงกลางก็คือปล่อยไปเลย โอเคอ่ะ มันนิดเดียวจริงๆนะ เอา มาติดขอบได้ไงเนี่ย โอเค เอาเฮ้ย ทำไมไม่พ้น มันไม่ง่ายเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห ขอบเท้าก็ทำให้เราตายได้นะฮะ แค่สะกิดขอบเท้าก็ ทำให้เราตายได้ 73 ครั้งแล้วครับ โอเคฮะ ผ่านแล้วอู้ Ender Dragon นะฮะ ว่าไง สบายดีหรือเปล่า โอเค ซึ่งหลัง Ender Dragon อุ้ย ตกใจ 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 หลัง Ender Dragon ก็จะมี ขนแกะนะฮะ โอเค ไปเอามาเลย เรียบร้อยครับผมสำหรับการ dropper ครับ โอ้โห ง่ายว่ะ โอ้โห มันง่ายขนาดนี้ยังเลยฮะทุกคน คือมันง่ายครับ Is analyzing item instant ไหม โอ้โหคือแบบ มันง่ายครับทุกคน โอเคครับก็เรียบร้อยไปแล้วครับสำหรับด่านของ Dropper นะฮะ นี่มันช่างง่ายอย่างนี้ แต่เมื่อกี้เราตายโอ้โห73 ครั้งมั้ง โอเค ใน ส่วนที่เหลือก็คืออีก3อันนะฮะ ก็คือ Survival Puzzle แล้วก็ Boss Battle ซึ่ง Survival นี่ <laughs> ต้อง มาดูกันว่า จะ นานแค่ไหนนะฮะ ก็โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมนะฮะ โอเคครับผมในคลิปหน้านะฮะเราก็จะมาเล่นในส่วนของ Survival กันเนาะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ